ดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านนี้นะคะ The Cocoon ค่ะ ก็ตรงนี้เป็น bar and restaurant นะคะ เบียร์มาช่วงเวลาแบบ lunch time นะคะ เรามากิน brunch กันที่นี่เลยก็ได้นะคะ คือบวกทั้งมื้อเช้าแล้วก็มื้อกลางวันนะคะ ลงเครื่องบินมาปุ๊บนะคะ ตรงมาเลยค่ะ ใช้เวลานิดเดียวนะคะ ก็มาถึงแล้วจากสนามบินสมุยนะคะเพื่อนๆดูวิวนะคะ แทบจะพูดได้ว่า สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ดูดิเห็นทะเลเลยนะคะ มา spend time ตรงนี้มาดู sunset ก็ได้นะทุกคน เข้ามาค่ะ เพื่อนๆดูทางเข้า โอ้ มีความ feeling ว่าคุณเป็นชาวเกาะ ถ้าคุณมาตอนเย็นนะคะ จะมีการเล่นดนตรีสดนะคะ มา checking ในเว็บไซต์ของเขาได้นะคะว่า วันเวลาไหนนะคะ เมนูอาหารหลักค่ะ ก็คือกินข้าวได้ด้วยนะคะสำหรับที่นี่นะคะสมูทตี้นะคะ fresh ต่างๆ ไอศครีม all day breakfast นะคะ ที่มีความ กราโนล่าโยเกิร์ตนะคะ สลัดซีซ่านะคะ เนี่ยนั่งกินแล้วก็มองวิวทิวทัศน์ไปด้วยเพื่อนๆ นี่ค่ะ เบียร์สั่ง French toast นะคะ ซึ่ง French toast อันเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบ original เลย ไม่ได้สั่งอะไรท็อปปิ้งอะไรมานะคะ ก็คือราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็จะได้ประมาณนี้มาเลยนะคะ นี่และนี่เบียร์ก็สั่งสมูทตี้นะคะ เป็น tropical มีโยเกิร์ต mango passion fruit น้องสาวดิฉันนะคะ น้องนุกสั่งอะไรนะลูก
Mango Dream ค่ะ
Mango Dream พวกเราเป็นสาว mango นะ